ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะ งานเทศกาลบุญบั้งไฟล้านตำนานม้าคำไหล ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จังหวัดอุดรธานี เริ่มขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการ ที่หนองกรุงศรีตำบลบ้านธาตุอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานเปิดงานบุญบั้งไฟล้านตำนานม้าคำไหล ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก การจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟล้านตำนานม้าคำไหลของชาวบ้านธาตุเป็นประเพณีที่จัดสืบทอดต่อกันมาแต่อดีต ก่อนเริ่มก่อตั้งหมู่บ้านธาตุซึ่งการจุดบั้งไฟที่บ้านธาตุนี้แตกต่างจากการจุดบั้งไฟทั่วไป ซึ่งที่อื่นจะจุดบั้งไฟเพื่อขอฝน แต่ที่บ้านธาตุนี้จะจุดเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์พระศรีมหาธาตุสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองชาวตำบลบ้านธาตุอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี และชาวตำบลสองห้องอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย หลังจากที่ชาวบ้านไปทำมาหากินต่างจังหวัดต่างประเทศ ก็เดินทางมาเคารพสักการะบูชาองค์พระศรีมหาธาตุ โดยปีนี้มีประชาชนนำบั้งไฟล้านบั้งไฟแสน บั้งไฟหมื่นและบั้งไฟล้านมาเข้าร่วมงานเป็นจำนวนหลาย สำหรับกิจกรรมภายในงานนอกจากจะมีการจุดบั้งไฟแล้ว ยังมีพิธีอัญเชิญม้าคำไหล การแข่งขันเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ และก็มีการประกวดธิดาบั้งไฟล้านตำนานม้าคำไหล โดยงานนี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้เนาะค่ะ เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ไหมฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อ สวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน